สวัสดีครับ มาต่อกิจกรรมสวดมนต์จักรพรรดิยอดรวยสอง ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สิบหก นะครับ บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทเย ตัตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปถุชชนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนะริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กะมะกะตะมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะลภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสัคโคมุตติอนารโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปา หาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวัน อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจ จังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโก อุทปาทิ ยาวะกีวัน จะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสัสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวันตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาธิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิฐานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะปะวะ ปะนะเวยยากะระ นัสมิง ภัญญะเมนา อยัสสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะรัง ธัมมจักขุง อุทปาธิ ยังกิญจิ สมุ สมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควา ธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะ นวาพราหมเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโรกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหา ราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระ นิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิต วสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวาพราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโรกัสมินติ อะ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมโลกาสัทโธ อัพภุคัจ คัจคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโกโกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ บทที่ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังพุท อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอปัส เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปะสมนังธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทะ สีวรีเถราปัญจะอิเมชาตานราเตจิรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชคังปัจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาระกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตาสัตตัป ปาการะรังกตาวาตาปิตตาติสัญชาตาภาหิรัชชัตตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเรสทาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโขชินานุภาเว นะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมิตะสวุธันตังครีเมขรังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรคพชิยุทธิสสัพพรติงโครัมปนาระวกมัคคมทัตทยขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคีริงคชวรังอติมัตภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตขะคปฏิหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตวานกัตถมุทรังอิวคพินียาจินจายถุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารา นิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิปกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธา นิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย มหาการุโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมตติสุนัขขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจัสุยิทังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะ สทาโสถี ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะริงตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมัน ทะเรเถราจะ มัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโว ปปาติกานียานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะ จะหิตายะจะอัมเหรักขะ ตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุ ธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทว ตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอบุญ ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน